สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อห้า
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ
วันนี้มีแนวทางตำลาวนะคะลาวพัฒนาอาจารย์ใหญ่ใช่ไหม
อาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่
มาแล้วกลับมาแล้วอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่กลับมาแล้ว
หลังจากที่เราไปพักจังหวัดซีบอก
สี่งวด มอบให้พ่อห้า
ครับ
มอบให้พ่อห้าสานต่อวันนี้พอไม่ห้าสานต่อก็มีเข่าก็มีเข้าไปงวดหนึ่งแมันบ่
30
ใช่
แล้วก็อิหยังเนี่ยล่ะที่เขาอยู่สองงวดเนี่ยล่ะ
สองงวดแล้ววันนี้
พร้อมกับรัฐบาลไทย
จ้ะ
รัฐบาลไทยวันที่ 16 นั่นเขาทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งล่าง
แค้นเรา
จ้ะ
นะครับ
วันนี้ก็เลย เราก็ถึงเวลาแล้วกลับมา คือไปหยุดพักปรับปรุงสูตร
หยุดพักปรับปรุงสูตร
หยุดพักปรับปรุงสูตร ให้พ่อยหาสารต่อ
ครับ
ช่วงที่เราหยุดพ่อยห้าสารต่อไปแล้วก็เลยเข้าแน่หลุดแน่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะพ่อยห้าเนาะ
ครับ
เราก็เลยบอกว่าจังไหนบาดนี้พ่อยห้า
สู่ต่อ
กับ
ปรับปรุงสูตร
ได้กลับมาคือเก่า
คือเก่า
คือเก่าให้แนวทางคือเก่าเนาะ
สำหรับปอยห้าก็สิเป็นบางครั้งก็สิ
จ้ะ
ลงบางครั้งก็สิบ่ลงปล่อยอาจารย์ใหญ่
ค่ะ วันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางตำลาวข้ามฝั่งโขงของอาจารย์ใหญ่นะคะ
อาจารย์ใหญ่
วันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 68 แม่นบ่พอยห้า
ครับ
จ้ะเอาพอยห้าบอกมาเป็นจังไหนเป็นจังไหนมาจังไหนเราคือ
เราไปปรับปรุงสูตรใหม่ ปรับปรุงสูตร จังใดเราก็ว่าเราสู่ต่อคือเก่าเพราะว่าเคยปักหลักมาแล้วก็มาพักอยู่4งวดก็ขึ้นฮอดคือเก่า
ค่ะ
ยังขึ้นฮอดคือถึงอยู่กับมอบให้พ่อห้าเป็นผู้ดำเนินรายการก็ถือว่าบ่ขี้ไล่ปานใดนะครับก็ยังมีถึงสิบ่เข้าตรง จังวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นก็ให้วิ่ง6กับ7
เขาเลขวิ่ง
เขาเลขวิ่ง
ค่ะ
นะครับ จับคู่ให้บ่ถึงหาคาม56
เมื่อวันพุธให้วิ่ง2
ครับ
ก็มันออก 22
ออก 22
ค่ะ
มาวันศุกร์ให้วิ่ง6กับ7
ออก 65
ออก 65
ค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าเลขเด่นเลขวิ่งค่ะ
ก็ยังถือว่ามีมาให้เห็นอยู่นะครับก็บ่มันยังว่าจะหลุดไปหมดนะครับ พูดถึงว่านะครับ บางเที่ยบางที่มันก็มีเขาอยู่ดอกพี่น้อง FC นะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับตำลาวอาจารย์ใหญ่นะครับ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ ตรงให้ตรงหน้าเห็นเข่าบ่เด่น
เห็น
เห็นเข่าบ่
เขา
นี่เข่าพอยห้ากำลังเขียวแล้วพี่น้อง
แต่ว่าไทยนี่หน้าหนา จักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวล่ะนี่
ปีกายนี่ห่าง
มันมีแต่หญ้า
มีแต่หญ้าปีนี้มีแต่เขา มามุมนี้คิดว่าห่างอาจจะพอดีก็ได้เด้อ
ทางมันนั่นห่างๆนี่ เข้าขึ้นมาสิพอดี
ยังไม่แตกกอเพราะว่าคลิปก้อนให้ FC เห็นอยู่ว่า เดี๋ยวอีกประมาณจัก15มื้อค่อยมาเบิ่งอีกเริ่มเขียวแล้วพี่น้อง เริ่มเขียวแล้ว
นี่ล่ะสิได้ย้อนทางนี่ล่ะไปซ้ำนะ
ครับมุมนี้อยากหนาแน่เอาบ่เป็นหยังนะครับ เอาหนาไว้ เอาที่ไว้ดีก็ห่าง ที่ดีก็ห่างว่าซั่นเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่า
ค่ะ อ่ะเป็นจังไดพ่อยฮะ
ซาวไห้ซาวหน้าเนาะพี่น้องปล่อยห้าก็เฮ็ดหน้าคือเก่านะครับ สำหรับตำราวอาจารย์ใหญ่วันนี้
เด่นตัวใด
8 เม็ดเดียว
อู้วิ่งอ่ะ
ครับ
แต่เก่าเราหอยสองเด้
มื้อนี้อาจจะพิเศษจักหน่อย
บ่มีตัวกันตัวรองแน่บ่
บ่มี ติด8กัน8บ่มากก็คือจังบ่เอาเงินเลย
8โคโล
8โคโล
หาจับคู่ใส่เลยได้เลย
จับคู่ใส่ได้เลย
แต่ว่าเราบ่บอกหลักมันว่า
กับ8น่ะกระติบจับคู่ให้อยู่ แต่ว่าเด่น 8
บ่บอกว่าอยู่หลักสิบหลักหน่วยหลักใดบ่ได้ว่า
บ่ แต่ว่ามื้อนี้คิดว่าเราว่าคิดว่า8มาเด้อว่าซั่น นี่พี่น้อง FC มีตัวใด ที่เจ้าของมักเอามาใส่8เล่าน้ำแน่ว่าซั่นเราว่านะครับ
วิ่งรูดไปที่8ตัวเดียวเม็ดเดียว
วิ่งรูดไปที่ 8ตัวเดียวโคโล
โคโล
นะครับ
จับคู่
เราว่าคัน8บ่มา เล่าวตำเล่าวเนี่ยอาจจะมารัฐบาลไทย
8นะ
แต่ว่าพอให้5ก็ซื้อไปแล้วลอตเตอรี่ ติด8 <coughs> ขออภัยเด้อพี่น้อง
จับคู่มี
<coughs>
ตัวใดแน่พ่อยห้าอ่านสุฟังแน่
8คู่8หาง3ตัว3หาง289 182 188
289
182
182
188
188
จับคู่
2ตัว
2ตัว81 82 84 85 86 89 88
81 82 84 85 89 88 รูด 8
85 ขาด 8ยังบัดนี้
โอ้ ขาดไปอยู่2
ขาด 83ขาด83กับ87กับ80 เท่านั้น
ค่ะมีอยู่จักหางก่อน
8หางมื้อนี้
8หาง
แม่นบ่ล่ะ7หาง 1 2 3 4 5 6 7
มันก็เจ็ดตัว ค่ะ
7หาง
รูด8
วิ่งรูดไปที่8
เด่นเน้นไป
เด่นเน้นไป81 82 89 88ขีดเส้นใต้
ขีดเส้นใต้
แต่ว่าเราก็ว่าเอามือสุตัวโลดด้วยกัน อย่าลืมกลับเด้อพี่น้อง กลับเอาเอง
แคปหน้าจอเด้อค่ะสำหรับแนวทางตำลาวอาจารย์ใหญ่วันนี้นะคะ ให้พี่น้อง FC เอาไปพิจารณาเบิ้งนะคะ มักชอบจังค่อยเอาตามนะคะ พี่น้องคะ บ่มักบ่ชอบค่ะ เข้ามาเบิ้งให้กำลังใจก็ได้จ้ะ
ตำลาวอาจารย์ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเพราะมันพอให้ห้าแล้ว
ค่ะ อาจารย์ใหญ่ค่ะ อาจารย์ใหญ่หัวข้อก็คือตำลาวอาจารย์ใหญ่นะคะ วันที่ 28 มิถุนายน 68 โอ้ย
23 เนี่ย
23
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยออก28แล้ว
28คักๆเนาะ
<laughs>
วันที่ 23 นะคะ วิ่งรูดไปที่ 8 3 ตัว 289 182 188 จับคู่ 2 ตัวมี 81 82 84 85 86 89 88 ขีดเส้นใต้ 81 82 89 กับ 88 ค่ะ เอาสำหรับส่วนตัวพ่อให้ห้าถ้าให้ซื้อถ้าให้เลือกถ้าให้มักน้ำพอ อาจารย์ใหญ่นี่ จะมักตัวไหน
81 81
81
กับ88
กับ 88ค่อยว่าเจ้ามีที่มาเจ้าอึกอักอยู่ดินี่
เอาเพิ่นก็วางสั้นเด้แต่ว่าก็มัก
บ่
มัก8
ที่มัก8มัก81ว่าเถอะไป
มัก 81กับ88
จ้ะ
ติด8 8มีมาให้เห็นพี่น้อง8มาให้เห็นแน่นอน8
อาจารย์พลอยห้าถ่ายคลิปแล้วค่ะ
เอาให้พี่น้องเอาไปพิจารณาได้ FC นะครับผม นี่คืออาจารย์ใหญ่นะครับกลับมาอีกแล้วกลับมารอบนี้คิดว่า3ตัวแตก3ตัวแตกนะครับ
ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยกันนะคะ สองทุ่มครึ่งเจอกันนะคะกับพ่อเฮฮา
ครับ ครับผม
สิไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องให้เพิ่นได้เบิ้งให้อาจารย์ทุกอาจารย์ทุกเซียนที่เพิ่นมาให้แนวทางเนาะ
ครับ
ได้เห็นว่ามีเซียนใดอาจารย์ใดสำนักใดเข้าแน่นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะพ่อเฮฮาค่ะ
ครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับมันๆกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ